เจ็ดเจ็ด
ร้อนหน้า
ใช่
หน้าหรอ
อะไรนะ
หน้าหนาว
ก็คือบอกว่าหน้าหนาวแบบ
เมื่อกี้บอกหน้าหรอ
อ้าวเหรอกูพูดเหรอ
ใช่ใช่เราเป็นพยาน
ว้าว โอนแล้วนะคะ
จ้า ขอบคุณค่ะพี่เขียนราคาไว้ให้แล้วนะ ป้าเอาผักไปกินสักถุง
หืม
ผักสลัด
สลัดเอาสลัดที่ไม่ไม่ไม่แถมสลัดได้เลย
แจกแจก
ผักสลัดออร์แกนิก
ขอบคุณมากมาก เอาไปโอ้ยซื้อตั้งนานตั้งนี้ไม่เคยได้ดูหนังสือข้างล่างเลย ว่าเขามีอะไรมั้ง
มีหลาย
เออลองดูเมนูมั่ง
มีหลายเมนู
ไอ้ยี่ห้าบาทไอ้ใส่ไข่อะไรแล้วไอ้เนี้ย
ไข่ชีส
ใส่ชีสดิ
มาไหมหลานมาไหม
มาที่อยู่หน้ารถแล้วนะ
ไม่มาได้ไงนะ
อืมมันจะทิ้งอยู่กับไข่นะมันจะอยู่กับไข่อะ
หลานที่ไหนลูก
อืมโลกที่ไหนล่ะ แม่มันตายเลยมันจะไปไว้ที่ไหน
เลี้ยง เลี้ยงเป็นลูกแล้ว
โอ้โห
ไม่เป็นหลานแล้ว
มันมันหมดพอแล้วมันจะมันจะล่าเหรอ มันดุมันอู้สารพัดทั้งมัน
อืม
แต่จะตีไปก็อีกเลย
ใช่หลานแล้ว
ด้านมันอีก
แม่แม่จับมือหน่อย แม่กินไหมเนี่ย
ก็โอก็เปลี่ยน ตองต่างได้
อืมอืม
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบจ้ะ
อืม
ครับ นับก่อน
ครบจ้ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปส่งใบตองมาแล้ววันนี้
อ่า
มันให้ตังค์กูมาแล้วเหรอ
สั่งถึงได้มาแล้วไม่สั่งก็โกรธอีก
โทรหา ใครเตะ
อืม
นะ
สี่สิบ
แม่แม่รู้แล้วนะอีเล็กกูจะกินอะไรวะโรตีพวกเราก็ลืมแม่เขาหยุดเฮ้ยเขาหยุดวันอาทิตย์
สี่สิบหรือยี่สิบ ยี่สิบ เออมึงถามไอ้โทรถามดิ ยื่นตังค์มา
ใช่ใช่หยุดวันอาทิตย์
เออดันรู้อีกเราก็ลืมแม่ก็ว่าจะกิน
หมาซูเปอร์ฮีโร่
เดี๋ยวตรุษจีนก็ตัดไม่วัดไม่ไหวดิ
โอ้กูจีนพอจะถึงกูจีนไปจองก็หมดลมมันตีแตกโลนี้มันตีโอ้โห
ใบตอง โอ้ลมมันแรงเนอะ
ลมแรง ขนาดไม่ให้พับยังพับไม่ได้เลยเพราะว่ามันลมมันแรงอ่ะ
ใช่ใช่ลมแรง
ลมแรงมันมันจะสะบัดไปจองแตก
รู้ต้องไม่ได้ท
ทำไมเกมไหมครับซูเปอร์ฮีโร่
หมดเลย เออถ้ากูจีนเลยเออลมมันค่อยดีนะก็ยังพอได้ นี่ตอนนี้ลมแรง
ใช่ลมแรงก็กระพือแตกหมดอ่ะ
อืมแล้วล่ะถึงกูจีนเราจะไม่ได้ก็ไม่ได้ไปจองไง
จะได้ราคาหน่อยนะ
อืม
ไม่ได้หรอกหมด นี่ดงใกล้ๆที่เรากลัวไปจองมันจะแตกก็ตัดมาทั้งหมดอย่างเงี้ย
อ๋อ ลมแรง
พอเอากูจีนจริงๆมันก็จะไม่มีอ่ะ
ใช่
อืม
ลมกระพือทั้งวัน
แล้วอะไรต่อ
ใส่ไข่ ใส่ไข่ทั้งหมดสี่อัน
อยู่ตรงนี้
วันนี้ไม่ร้อนเอ้ยไม่หนาวเลย
ดึงออกไปก่อน
ไมครับมังกร ไมครับมังกร
อ๋อวันนี้หมอกหยุดว่าทำไมไม่มีคน หมอหยุด
หยิบเนย
ใครเป็นไร
นี่
พูดเองเนี่ย
อืมเขาเอามาแจกนักเรียน แล้วเขาเอามาแจกเยอะ ครูก็ให้เอามา เด็กบางคนมันก็ไม่เอาไง
ตรงเปล่าตรงเปล่า
เราก็เสียดายเราก็มันไม่เอาเราก็เอาเราก็เนี่ยอาศัยเอามาแล้วก็ใครมาเราก็ให้เขา
ตรง
ยังได้กินเออยังได้กินดีกว่าทิ้ง
อ่า มันมันกับหนู หนู มันมัน
เจอไหม จ้า ได้เรื่อยๆ ร้อนหรือไงไม่ใส่เสื้อ เสียงแหบเสียงแห้ง เสียงเซ็กซี่
ไม่เห็นระเบียงรกดิ วันนี้เหมือนพี่เปิ้ลมา ทำไม่ต้องเอาไก่เห็นเนยด้วย
มาเลย
เหมือนเห็นพี่เปิ้ลมาแล้ว
กี่โมงละ
จำผิดเหรอ
ทุ่ม
กินจังไม่กินจัง
หมดยังยังจ้ะเอาธรรมดาสองจ้ะสักครู่นะ
ได้ยัง ได้เวลายัง
เอาเพิ่มอีกสองอันนะ
นี่ธรรมดาหั่น
อืม
เป็นสี่นะ
ฮะ แล้วหนูบอกว่ากีฬาสีหนูเลิกห้าโมงล่อไปสักทุ่มหนึ่ง เวลาจัดแล้วหนูจัดด้วยไหม
เดี๋ยวเอาวันนี้
เก็บก็เก็บ
เอาวันนี้จบก็พอละ
นั่งเฝ้าทำไมวะไม่ได้นั่งรอ
เดี๋ยวให้แม่หั่นให้เสร็จแล้วก็
พี่ไม่ตายหรอก นั่งอยู่ข้างล่าง ไอ้ไอ้นั่นเพื่อนหนูเพื่อนเก่าใช่ไหม
เดี๋ยวแม่จะควักเนยอ่ะไม่ต้องเข้ามาใกล้
ตอนนี้หนูไปส่งไว้ข้างหลัง นั่นหน่อย แล้วมาจากอิน โรงเรียนสวนกุหลาบ ที่เขาสวนกุหลาบอ่ะ ไว้สมุทรสาครสมุทรปราการอะไร อืม โรงเรียนไหน ไปอยู่กับแม่
แม่แม่แม่
ไปอยู่กับย่า อยู่กับแม่นะแม่ไม่มีของแม่ไม่มี